สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาให้ดู เครื่องสูบน้ำติดเครื่องนะครับของผมนะครับ นี่นะครับ ก็คือเครื่องตัวนี้ ทำอะไรมาบ้างนะครับผมจะบอกนะครับ ก็คือเครื่องตัวนี้นะครับถอดชุดกาวนาออกนะครับเนี่ย ผมเอากาวอีพ็อกซี่นะครับหรือ ทางบ้านผมเรียกว่ากาวมหาอุดนะครับ อุดเข้าไปเลยนะครับจะถอดฝั่งนี้เอาง่ายๆนะครับส่วนส่วนบนนี่ ไม่ได้ถอดอะไรเลยนะครับ
Okay.
นะครับผมถอดแค่ พวกลานสตาร์ทแล้วก็ อะไร จานไฟนะครับ
ปัง
นี่นะครับก็ทำการดัดแปลงแล้วนะครับถอดชุดกาวนาออกแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ประกับคันเร่งนะครับ ครับประกับคันเร่ง นี่นะครับ ก็คือหัวเทียนยังเดิมๆเลยนะครับ ทางนี้ก็ส่วนของทางนี้ก็จะเป็น ข้อเทียนครับดัดเองนะครับ
Wow.
นี่นะครับดัดเองนะครับ ส่วนหน้าแผ่นเราก็หาเหล็กแผ่นนะครับ มาทำนะครับก็จะได้ ข้อท่อแบบนี้มาเลยนะครับ
ปัง
ประมาณนิ้วกว่านะครับข้อท่อนะครับ นิ้วกว่านะครับมาออกฝั่งทางนี้นะครับ
Wow.
นะครับอยากให้มันเหมือนมอไซค์นะครับ แล้วก็จะมาในส่วน คาบูนะครับ ก็จะใช้ spacer นะครับแล้วก็ แป้นคาบูนะครับก็คือผมเอาของที่ผมมีนะครับมาใช้ ไม่ไม่ทำใหม่นะครับเอาของออกมาใช้นะครับ ส่วนคาบูนี้เป็น <coughs> คาบูเอ็นโปนะครับไม่รู้ว่าแท้หรือเทียมนะครับ นี่นะครับ ท่อนี่ก็ ยี่ห้อนี้นะครับ แบรนด์นี้ ครับถังน้ำมันแบบชั่วคราวนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดไหมนะครับ แต่ว่าติดนะมันติดแน่แหละในความคิดของผมนะครับ เพราะว่าเพิ่งประกอบ ใหม่นะครับ เพราะว่ารอบแรกผมประกอบแล้วมันได้อยู่รอบสองผมไปตั้ง วาล์วใหม่นะครับทีนี้มันก็เลยไม่ติดก็เลยต้องทำใหม่นะครับ ก็ได้แก้วาล์วใหม่แล้วนะครับถอดออกมาหมดเลย แล้วก็ ส่วนต่อไปเราก็จะทำการสตาร์ทนะครับผม นี่ครับสตาร์ทสตาร์ท เก้าอี้ก่อน อ่าเราก็จะมาสตาร์ท เครื่องเลยนะครับเครื่องสูบน้ำนะครับหก เจ็ดจุดห้าแรงนะครับแต่ว่าสเปคจริงนะครับจะอยู่ที่ อะไรล่ะ หกจุดห้านะครับ
Okay.
ประมาณนี้นะครับ ประมาณหกจุดห้านะครับ ถ้า ขาตั้งกล้องเราก็ไม่อยู่นะครับ ก็คือ เอาแบบชั่วคราว ก่อนนะครับ เพราะขาตั้งกล้องเรา ลื่นลิฟต์ไปนะครับ นี่ครับได้แค่นี้นะครับ ก็คือผมทำได้แค่นี้นะครับ เพราะว่า มีมนุษย์ป้า คอยสอดแนมผมอยู่นะครับ ผมก็ต้อง ระวังหน่อยนะครับ ผมก็ต้องระวังหน่อย นะ เพราะว่า ไม่อยากโดนด่านะครับ นะครับเสียงท่อ เป็นท่อไส้ตะแกรงนะครับผม ครับเป็นไส้ตะแกรง อ่า วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็จะมา พูดให้ฟังเฉยๆนะครับผม วันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง ช่องฟิวโมดิฟายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ